เอ่อเอ่อ name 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 name
ผมบอลสิใจละลูบอลพีเคเชนไม่ได้
โปนซ้อมที่
พีเคครับ
you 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 speak Thai
ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย little
ก็ ได้ได้พูดเลยเลยได้ครับ
อ่ะพอพอได้ very very โอเค where you from?
มาผมมาจากบาร์เซโลนาประเทศสเปน
บาร์เซโลนาบราซิลฮะเอาโทษโทษ
ประเทศสเปนครับ
สเปนเนี่ยโปนโหดมากเลยวันนี้
ผมครับ
โปนน็อกน็อก
ใช่ครับวันนี้เราทำในยกสี่ครับ
น็อก ลูกไหน
ก็
ศอก
ยุบเข้ายุบแล้วเราอ่าปิดเกมกับฟังศอก
ปิดเกมโอ้รู้จักปิดเกมด้วยชั้นศอกต่อยก่อน
ใช่ครับ
โอ้ยโปนโปนอ่า you win มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย one two three four
ก็ไฟนี้เป็นไฟเล็กที่เราได้ชนะไฟที่แล้วเราเป็นเตมาติดสามไฟครับ
เอ้า กี่ครั้ง เฮ้ยเดี๋ยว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 ชนะมากี่ไฟต์นะ
ก็ร่วมงานไหมครับ
รวมไปไอ้สามไฟต์นี่คือชนะหรือแพ้นะ
เปเปหมอครับใช่ครับ
แพ้เหรอ โปนชกดีขนาดนี้ไปแพ้ใครเนี่ย
ก็
ฮะ
เราวันนั้น
เออ
โชคดีไม่ไม่ได้อยู่ข้างเราครับแต่ไม่เป็นเราเรา
โอ้มัน
เราขยันสองขยันครับ
เราโชคร้ายเขาโชคดี แพ้กี่คนเอาสามคนนี่มีใครบ้างเอา
มี
จำได้ไหม
มีพินปีสิงห์ธนวัฒน์ครับมีอ่าน้องชัดประยัก
อ่า อ่า
แล้วมี
ใครอีก
น้องเกียรติศักดิ์ด้วยครับ
อยากแก้มือใคร
ก็
อยากแก้มือใคร
มันมันอยู่มันอยู่ในเสียสมัยครับ
ฮะ
ผมพรหมเยทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปนพูดว่าไงนะเอาใหม่สิโปนอยากแก้มือใคร
ผมผม ยิงยิงไม่ไม่ไม่ใช่
อ๋อพร้อมเจอทุกโปนพร้อมเจอทุกคนพิกัดเท่าไหร่โปน weight
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบห้า
โปนมีแชมป์หรือยัง
ครับ
เกิดมามีแชมป์หรือยัง
ยังครับ
ยังไม่มี
ไม่มีครับ
ถามหน่อยทำไมไม่เตะบอลทำไมมาชกมวยเพราะอะไร
เพราะว่าเวลาเราตอนเด็กใช่ไหมครับในในเมืองผมก็ผมจบกีรีผมไม่ค่อยไม่ค่อยมีนิสัยไม่ค่อยมีวินัยแล้วที่ที่เดียวผมมีขายมวย
โอ้
แล้วเขาแนะนำมาก
มีค่ายมวย
ใช่
ก็เลยไม่อยากเตะบอล
ไม่อยากครับแล้วผมข่าวส่งมวยแล้วมันก็ไปเรื่อยๆแล้วถึงถึงมามวย
โอ้ เออเออ ชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบข่าวก็ได้ครับ
ฮะ
สิบข่าวครับ
สิบเก้าปีโอ้โปนเก่งมากเลยเอ้ยทำไมชกมวยสิบเก้าปีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ขนาดสิบเก้าปีเก่งแล้วนะโอ
ครับ ครับ
โอเคโปนฝากพี่น้องติดตามหน่อยเอ้า
ก็คุณนะครับไฟเชียร์ผมเร็วผมกับผมด้วยครับ
อ่า
ผมจะทำเต็มที่ทุกไฟครับครับ
โปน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 มาประเทศไทยมีแฟนหรือยัง
มีครับแต่เป็นเป็นประเทศเดียวกันครับ
แฟนแฟนเป็น แฟนเป็นคนไทยหรือคน
ไม่ประเทศสเปน
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาคนไทย
ก็ผมผมอยู่กับแฟนนานนานมาแล้วครับ
เหรอโอ้
แฟนอยู่เวลาเวลาไม่ดีเวลาดีด้วย
อ๋อแฟน อ๋อแฟนมาคุมแฟนมาคุม
เรา ใช่เราอยู่กันตลอดครับ
โอเคโอเค โอเคโปนยินดีด้วยนะยินดีด้วยครับติดตามนะครับ
ครับผมครับ
โปโปนนะโอเคยินดีด้วย